สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับอ่องแม็กกู๊ดคาร์นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยรถกันถึงที่นะครับจังหวัดลำพูนนะครับอำเภอลี้กันเลยนะครับนะเป็น Toyota Revo นะครับนะรถคอกนะครับทำมาหากินครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราก็มาส่งรถกันถึงอำเภอลี้นะครับ เอ่อจังหวัดลำพูนนะครับยังไงสวัสดีลูกค้าด้วยพี่แหลมนะครับสวัสดีครับอ่าพี่แหลม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้รับรถรถสวยไหมพี่
สวยครับถูกใจครับ
โอเค ได้เดี๋ยวขอสอบถามพี่แหลมหน่อยนะว่ารู้จักเต็นท์รถแม็กกู๊ดคาร์ได้ไงอยู่ถึงลำพูนเลย
ก็มีเพื่อนแนะนำมาครับ เด็กในคิวแนะนำมาครับ
เพื่อ เด็กในคิวเนาะคือพี่แหลมเขาวิ่งคิวงานอยู่แล้วนะครับงานรถคอกอยู่แล้วก็มีเด็กในร้านน่ะเด็กในคิวเขา
ครับ
ออกไปนะแล้วก็แนะนำเข้ามาเนาะโอเคเนาะพี่แหลมอันนี้ผมมาจัดเลยเนาะมาจัดถึงที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเลยเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็มาส่งรถด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคยังไงก็ยินดีนะครับกับพี่แหลมด้วยเนาะวันนี้ได้รับรถไปวิ่งงานนะครับ ยังไงพี่แหลมฝากถึงลูกค้าที่กำลังมองหารถหน่อยสักคันนึง
ก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถสภาพดีๆแบบนี้ก็ติดต่อทางร้านได้เลยครับ
ได้ครับ
ถือว่าโอเคครับ
ครับผมโอเคขอบคุณพี่แหลมมากๆนะครับอ่าใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะผมไปหมดนะครับนะโอเคใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาทั้งเพจทางไลน์ทางเบอร์ได้เลยครับวันนี้ผมอ่องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ